สวัสดีพี่น้องกด แชนแนล ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องบ่ได้อัดคลิปเป็นเดือนเป็นดาวเนาะ วันนี้ ใช้เครื่องสำอางตัวนี้พี่น้อง หันหน้าหันหลังไปทางไหนแล้วเนาะ อาร์ติสตี้ของ เอ็ม วี พี่น้องมาลองเบิง เห็นน้องเขาใส่หน้าเขางามงามยำกดอ่อนซ่อนเขาพี่น้อง เทื่อแรกมื้อนี้วันที่ห้า November นี่จะมาลองใช้ดูนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง ยายหกสิบบวกนะ บอกก่อน ใครอยากสวยตามมานะคะ เขาบอกว่าให้ใส่น้อยๆสำเร็จกับโพดว่าซั่นว่าก็สิหน่อยเถอะเนาะสิพ่อบ่หน้าแห้งใหญ่พี่น้องเอ้ย มามามาสวยมางามน้ำยายบงกช อืม เขาบอกว่าไม่ใส่เยอะนะ เออเม็ดข้าวโพดข้าวโพดแบบไหนอะ <laughs> ขอแต้มจังหน่อยเด้อพี่น้อง คือยังบ่มั่นใจมันคือหน่อยแท้จังเด้ หน้าแห้งมากเลยเนี่ย จะไหวหรือ อ่ะ ใส่มันไปก่อน อืม คุณสามีนี่ แม่ใจบอกว่า เขาบอกไม่ได้ว่าให้ไม่ให้ใช้หรอก แต่บอกไม่ได้ราคามัน พวกจะเป็นลม ต้องใช้ก่อนค่อยบอกราคา เออถ้าใช้ก่อนบอกราคาไม่เป็นไรบอกราคาทีหลัง ก่อนใช้นี่ห้ามบอกเลยนะ พวกเป็นลม ไม่ต้องกลัวมันหมดหรอกเนาะ ซื้อมาใช้แล้วมันไม่หมดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตรงขอบตานี่มันแห้ง ทุกคนแล้วหนึ่งเดือนมาดูนะ น้องน้องน้องเขาว่าโอเคเลย เดี๋ยวยายจะมาอัปเดตให้ดู ทาจังไดเนาะทาหนาก็ได้ มันก็แห้งแต่หน้าเนี่ย ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะทุกคน <laughs> ยายบ่ยอมยายผู้หนึ่งน่ะบ่ยอม สิว่าจังได้ก็สร้าง ผู้หญิงอย่าหยุดสวยจ้า วันนี้วันแรก Artistry เอ็ม วี ค่ะ ฝาสีทองนี่แหละ ใจไปเลย จะว่ายังไงก็แล้วแต่ละวันนี้เอาเต็มที่เลย หน้ามันแห้งมากทุกคน ห้า November สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้วันแรกที่เริ่มใช้ มาเบิ่งวันหน้ายายบงกชจะเป็นจังไดพี่น้อง ติดตามบงกช แชนแนล เด้อ เราจะรู้ว่าเราไม่รวยก็สวยได้ค่ะ วันนี้คลิปสั้นๆพี่น้อง อัปเดตมาให้ชม บงกช แชนแนล ห่างหายไปโดนยายบงกชไปเมืองไทยมันมีเวลาอัดคลิปฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย มื้อนี้มาแล้วก็มารายงานตัวพร้อมอาร์ติสตี้ของ แอมเวย์ นะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง หนึ่งเดือนแล้วผ่านไปแล้วมาดูว่ายายบงกชจะดูดีขึ้นไหม ไม่รวยเราก็สวยได้ทุกคน สวัสดีค่ะ